สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys ครับผม MAGNAVOX ODYSSEY ครับ อี พี นี้กับเครื่องเกมเครื่องแรกของโลก ไม่คิดเหมือนกันครับว่าตัวเองจะได้มันมาครอบครองนะ มันอยู่ใน checklist ตั้งนานแล้ว แล้วก็แอบส่องมาเรื่อยๆว่าเนี่ยจะมีคนปล่อยไหม ก็ไปกดได้มาบน eBay สมัยก่อนเนี่ยเคยไล่เช็คดูแล้วราคาโหดมากนะแบบ สี่ห้า หมื่นนะก็ไม่ไหวไง นี่ไปได้มาแบบว่ากล่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่เหมือนอุปกรณ์ครบแล้วเขาบอกว่ายังเล่นได้ด้วย จบมาประมาณ สี่ร้อย กว่าเหรียญนะ บวกชิปปิ้งบวกภาษีก็แบบหมื่นกว่าบาทรับได้ ใครอยากได้บน eBay มันยังมีอีกนะ ก็มีแต่ตามสภาพอะไรเงี้ยมีราคาจนถึง สี่ห้า หมื่นแบบสวยๆ กล่องสวยๆ ก็ยังมีอยู่นะครับ เกิดไม่ทันเหมือนกันครับผมนะ ออกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะครับผม ห้าสิบสาม ปีที่แล้ว <laughs> เรียกว่าเป็นคุณปู่คุณทวดนี่คือของเกมเลยนะ ทุกวันนี้ที่เรามีเกมเล่นกันอยู่กันเนี่ย playstation Nintendo Xbox อะไรก็แล้วแต่นี่เลยครับ เครื่องนี้คือต้นกำเนิดของเกมคอนโซล Magnavox คือเครื่องเกมสายพันธุ์อเมริกาครับ คิดค้นโดยคนนี้เลยครับ คุณปู่ทวดของเรา Ralph Henry Baer นะครับ เป็นชาวเยอรมันนะ แต่ไปโตที่อเมริกาทำงานอยู่อเมริกา แล้วก็คิดค้นเครื่องเกมเครื่องนี้ขึ้นมาเป็นคนแรกนะครับ แต่ก่อนที่เขาจะเนี่ยคิดค้นสำเร็จ MAGNAVOX ODYSSEY นะเขามี prototype ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Brown Box ออกมาตอนปี หนึ่งเก้าหกเจ็ด นะครับผม มันจะมีเกมที่เป็นเหมือน checker หมากรุก แล้วก็เป็นปิง pong นะที่เรารู้จักกัน pong ที่มาเป็นสมัยใน atari นู่นนั่นนี่เนี่ยก็ต้นแบบมาจากไอ้ Brown Box นี่แหละ Brown Box เนี่ยหาซื้อไม่ได้แน่นอนนะ มีอยู่ในแต่museum พิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว ส่วนใหญ่นักสะสมเครื่องเกมเนี่ยแบบผมเนี่ยเขาก็จะนี่แหละเก็บ MAGNAVOX ODYSSEY รุ่นแรกอันนี้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะผมก็ชอบเวลาสะสมเก็บอะไรก็จะแบบว่าไปศึกษาหาไอ้จุดกำเนิดจุดเริ่มต้นอะไรที่เป็นแบบ first gen ชิ้นแรกอะไรเงี้ยชอบมากๆ เพราะว่าเหมือนแบบว่า appreciate เนี่ยที่มันแบบว่านะทุกวันนี้มีไอ้นี่มาได้ไงอะไรเงี้ยชอบคิดอะ่ะแล้วก็เนี่ยเอามาเก็บเอาไว้นะให้น้องๆได้ดูกัน ก็แอบสงสัยอีกเกมเราต้องมาต่อเล่นกับทีวีไงใช่ไหมยุค เจ็ดสิบ ทีวีเครื่องแรกล่ะ ทีวีเครื่องแรกเนี่ยเขาบอกออกมาตั้งแต่ประมาณยุค ยี่สิบ นะ ยี่สิบ เลยนะ เป็นร้อยปีแล้วนะครับ หน้าตามันจะเป็นอะไรประมาณเนี้ยนะ แล้วก็จะมีทีวีขาวดำแล้วก็เป็นทีวีสี รูปทรงก็จะแบบเป็นตู้ๆใหญ่ๆอะไรเงี้ย ถ้าเกิดเป็นเด็กสมัยนี้มาเห็นก็จะงงนึกว่าตู้เย็นไมโครเวฟอะไรอย่างนี้นะ เพราะเดี๋ยวนี้มันเป็นจอแบน แอล อี ดี หมดแล้ว เดี๋ยววันนี้มาดูกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองคิดดูเนี่ยห้าสิบ กว่าปีที่แล้วนะที่เกมมันกำเนิดขึ้นมาให้เราได้เล่นกันเนี่ย เทคโนโลยีสมัยนั้นนะ มันไม่ได้ล้ำอะไรหรอกนะ แต่มันมีให้เล่นแบบนี้ก็คือโคตรเจ๋งอะ่ะ แล้วก็เจ้า MAGNAVOX ODYSSEY เนี่ยมันไม่ได้มีแค่รุ่นนี้รุ่นเดียวนะครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกแล้วเขาก็ผลิตออกมาเรื่อยๆนะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง นะมันมีอีกหลายรุ่นเลยนะ แล้วเขาก็จะเรียกชื่อย่อว่าเนี่ย Odyssey หนึ่งร้อย by Magnavox เนี่ยเครื่องมันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เหมือนว่าจะเป็นพวกเกมกีฬานะครับใส่มาในเครื่องเลยหรืออะไรประมาณนี้แหละนะแล้วก็จะมี Odyssey สองร้อยเนี่ยมีเกมฮอกกี้เกมเทนนิสอะไรประมาณนี้ แล้วก็มี Odyssey สามร้อย นะครับผม แล้วก็มี Odyssey สี่ร้อย นะ Odyssey Magnavox ห้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีรุ่นนี้ครับเรียกว่า Odyssey สี่สามศูนย์ห้า ครับ มันจะเป็นอารมณ์เหมือนทีวีนะ แล้วก็เหมือนมีเกมใส่เข้ามานี่ แล้วก็มีจอย controller สีขาว สีน้ำเงินอะไรเงี้ยแล้วก็เล่นเลย เสร็จแล้วมันก็จะกระโดดไปเป็น Odyssey สองพัน Odyssey สามพัน แล้วก็ Odyssey สี่พัน นะครับ แล้วไปจบที่เครื่องสุดท้ายที่เรียกว่า MAGNAVOX ODYSSEY สอง นั่นเอง หน้าตาก็จะเป็นแบบอารมณ์เหมือนมีคีย์บอร์ด มีแป้นอะไรแบบนี้ล้ำๆขึ้นมา แล้วก็มีตลับเกมออกมาเพียบเลยนะ ad ก็แบบแปลกดีเท่ดีเนี่ยคลาสสิกแบบ retro retro นะตลับเหลี่ยมๆนะคิดว่าอนาคตอาจจะไปหาเก็บเหมือนกันสำหรับ Odyssey สอง ส่วนรุ่นอื่นๆ ก็ช่างมันไม่เป็นไรแล้ว มันมีอยู่นะบน eBay ถ้าใครอยากเก็บครบๆนะครับ นี่เลย ad เมื่อก่อนนี้ให้ดูภาพเป็นขาวดำนะ แบบว่านี่ give the gift that makes T V more than something they just sit and watch Odyssey มาคราวนี้มาดูกล่องกันก่อนครับผม อย่างที่บอกว่าอันนี้สภาพไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ห้าสิบ กว่าปีแล้ว แต่นี่คือ Original Box นะครับ กล่องก็จะเป็นสีดำแล้วก็เขียนใน Odyssey ลงมาเป็นแถบ แล้วข้างหน้าก็จะเป็นรูปเด็กๆ รูปเกมนะครับ Total Play and Learn Experience for all ages นะครับ ทุกเพศทุกวัย ต้องค่อยๆในกล่องมันอันนี้ขาดมาแล้วนะ ก็เดี๋ยวต้องไปหาพลาสติก wrap เก็บดีๆ นี่เลยนะสภาพก็แหว่งมานิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะให้ดูกันแบบว่าพอเห็นภาพนะ get idea ดีไซน์ของกล่องสมัยก่อนรอบๆ นี่เลยก็จะมีเกมที่เขาให้มาข้างในเหมือนจะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สิบสอง เกมอะไรประมาณนี้ นี่คือเกมทั้งหมดครับ สิบสอง เกมที่เขาให้มานะครับกับ Odyssey Magnavox นะครับ มี Table Tennis pong นี่คือคลาสสิกนะที่เป็น prototype ตั้งแต่ Brown Box เกมเทนนิส ฮอกกี้ Cat and Mouse แมวไล่จับหนู ฟุตบอล สกี อันนี้ชื่อว่า States นะครับ Children will have great fun learning the state and capitals อ๋อ นี่ก็เรียนชื่อรัฐ ชื่อเมืองอะไรอย่างนี้ Roulette นะมีเล่นคาสิโนด้วย Roulette Haunted House อันนี้บ้านผีสิง อันนี้ Analogic a space race through the numeric maze of computer charted galaxy เป็นเหมือนตัวเลขเล่นอะไรอย่างนี้ Submarine เรือดำน้ำ แล้วก็เกมสุดท้ายชื่อว่า Simon Says Simon Says นี่แบบ โอ้โห อยู่มาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบอะอ่ะ เนี่ย สิบสอง เกมนะครับ ตอนที่ไปศึกษาก็มันมีแต่พวกฝรั่งกันแหละเออที่เขาสะสมกันรีวิว ไม่เคยเห็นคนไทยรีวิวเหมือนกันนะ ก็รู้สึกว่าเครื่องมันจะขายที่อเมริกาแล้วก็ไปฝั่งยุโรปอะไรแบบนี้ตอนปี เจ็ดสิบสอง ใช่ไหมเขาบอกว่าขายได้ประมาณยอดขายเนี่ย สามแสนห้าหมื่น เครื่องสำหรับรุ่นแรกนะครับ ราคาตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ที่ เก้าสิบเก้า เหรียญสหรัฐนะ ยู เอส ดอลลาร์ซึ่งลองคิดกลับไป ห้าสิบสาม ปีที่แล้วเครื่องเกม หนึ่งร้อย เหรียญคือโคตรแพงนะ เออ บ้านต้องมีตังค์อ่ะถึงจะซื้อได้ เขาบอกว่าถ้าเกิดคิดเป็นมูลค่าปัจจุบันนี้ มันจะตีว่าเครื่องนี้ประมาณราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญโอ้โห แพงกว่า พี เอส ห้า อีกนะ ราคาดอลลาร์ตอนนั้นอ่ะ ห้าสิบ กว่าปีที่แล้วอ่ะ ถ้าตีเป็นเงินบาทอ่ะ หนึ่งดอลลาร์เท่ากับ ยี่สิบ บาทนะครับ ก็จะตกเครื่องละ สองพัน บาท ห้าสิบ กว่าปีที่แล้ว สองพัน บาทก็คือโคตรแพง ข้างในเนี่ยมันจะมีอุปกรณ์มาให้เต็มเลย อารมณ์นะ มันเหมือนเป็นคอนโซลเกม แล้วมีบอร์ดเกมมาให้ในตัว มันจะมีแผ่นพวกนี้ที่เป็นเกมมาให้ สิบสอง เกม คือจะต้องเอาแผ่นพวกนี้ ไปติดกับทีวี นี่คือหน้าจอทีวีสมัยก่อน แล้วถ้าจะเล่นให้จบเนี่ยคือทีวีมันต้องกี่นิ้วเนี่ย เออประมาณ สิบ กว่านิ้วอ่ะ เออ ไปแปะที่หน้าจอนะตู้เกมอ่ะมันจะเป็นแค่ dot เป็นจุดๆนะครับ เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดู เพราะว่าไม่มีทีวีรุ่นเก่าเสียบลองเล่นแล้วนะ แล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยกราฟิกเนี่ยใช้แผ่นพวกเนี้ยดูแล้วก็เลื่อนจุดไป ตัวเกมไม่มีเสียงด้วยนะ มีแต่ภาพแล้วก็ไม่มีการเก็บแต้มไม่มีสกอร์ขึ้นอะไรทั้งนั้นเลย อันนี้คือไอตัวเกมที่ชื่อว่า Analogic นะครับ อันนี้ Simon Says อันนี้แน่นอน Roulette อ่าแล้วก็อันนี้ก็คือ Haunted House บ้านผีสิง อันนี้คือสกีอ่ะข้างหลังมันจะเป็นสีดำทึบๆด้วยมันอารมณ์โปร่งแสงนะแล้วเราก็จะเห็นไอ้ dot dot ที่เราบังคับมันเนี่ยให้วิ่งตามเส้นตามอะไรแบบนี้ อันนี้คือเรือดำน้ำ Submarine อันนี้คือเกมฮอกกี้ นี่แล้วก็อันนี้ก็คือเกม State อันนี้คือเทนนิสนะเป็นคอร์ดมาเลย อันนี้เกม Cat and Mouse แมวไล่จับหนู อันนี้คือเกมฟุตบอลนะ เป็นอเมริกันฟุตบอลนะ เออ ไม่ใช่ soccer อ๋อ เขามีสองขนาดมาให้ทำเผื่อสำหรับบ้านที่ทีวีจอเล็กกับจอใหญ่ เออ ให้มาเลย นี่ไงสองขนาด เออ ก็ดีนะ เออ ก็ยังแอบคิดเลยว่าเมื่อก่อนทีวีมันมีไซส์เดียวเหรอ ก็จะเป็น สอง ชุด เออ เหมือนกันเลยนะครับ อ่า นี่คือแผ่นที่เอาไปติดทีวี เสร็จแล้วมันก็จะมีเนี่ยเต็มไปหมดให้เราเล่น บอกแล้วอารมณ์มันจะเหมือนแบบบอร์ดเกมบวกเกมคอนโซลนะครับ นี่คู่มุงคู่มือมีครบ ยังไม่ได้เปิดดูเลย เนี่ย พวกกระดาษปริ้นพวก ad พวกนี้แหละ มูลค่ายิ่งกว่า สวยงามมากครับ นี่ โอ้โห คลาสสิก แล้วก็นี่เลยนี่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 มันมีอันนี้อันนึงอยากได้เหมือนกันต้องไปตามหา มีเหมือนกันราคาค่อนข้างโหดเหมือนกันแบบว่า ห้าหกพันบาทเลย มันเรียกว่า Light Gun เป็นเกมยิงปืน เอามาเพิ่มนะ ก็จะมีจอมาแปะมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เอามาเสริมได้ คิดดูดิ ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง มี accessory ปืนแล้วอ่ะ ให้ยิงเล่นเกมได้นะเขาก็คิดออกมาแล้วโคตรเจ๋ง คู่มืออีกหนึ่งเล่มหนาๆครับ Total Play นี่เลย Odyssey Magnavox นี่ คือตอนที่เห็นอะกล่องก็แบบไม่เป็นไร แต่ข้างในเนี่ยอุปกรณ์ครบอะไรพวกนี้คือมันเจ๋งนะ ก็วิธีการเล่นแต่ละเกมนะครับ นี่เลยเนี่ย step by step อืม เจ๋งมาก แล้วก็มีอะไรอีก โห อารมณ์แบบเหมือนเปิดกล่องหีบสมบัติอะชอบมากแบบเนี้ย Magnavox Inspection Card นี่ใบตรวจนะ เครื่องนี้ได้รับการตรวจเรียบร้อยแล้ว คิว ซี อือหือตรงนี้ก็จะมีอุปกรณ์อีกเพียบเลยนะสำหรับเอาไว้เล่นแต่ละเกม อันนี้เป็นสติกเกอร์เอาไว้เล่นเกม Cat and Mouse แมวไล่จับหนูนะมันจะต้องแปะยังไงไม่รู้มีคนนะเล่นไปแล้วด้วยนะ แกะสติกเกอร์ออกไปเป็นตรงเป็นแต้มสกอร์ เพราะว่าตัวเครื่องเกมมันไม่มีสกอร์ขึ้น น่าจะประมาณนั้น อันนี้อะไรอ่ะ Home Visitor Down Quarter Play เนี่ยเป็นกล่องเอาการ์ดเอามาให้หมุนหมุนๆอืม นี่มีอะไรอีก โอ้ thank you for purchasing นะ ใบขอบคุณว่าซื้อนะครับ มี notice คำเตือนใบเตือนจาก Odyssey Magnavox มี how to get your service on อืม โอ้ นี่คือใบ warranty สมัยก่อนรับประกัน สาม เดือนครับ <laughs> โคตรเจ๋ง โอ้โห กระดาษพวกนี้คลาสสิกมาก แล้วก็นี่สำหรับเอาไว้เล่นเกม State Study Map นี่เลย ห้าสิบ State ของอเมริกานะ เอาไว้เล่นเกม State อ่าแล้วก็นี่เจ๋ง เอาไว้เล่นเกมรูเล็ตนี่เลยเอาไว้แทงเลข และข้างหลังก็มีเกมเป็นแผ่นเอาไว้เล่นเกมฟุตบอลนะครับ อ่ะพวกแผ่นกระดานอะไรหมดแล้วมี นี่ยังไม่ได้แกะเลยครับชิปคาสิโนนะน่าจะเอาไว้เล่นกับรูเล็ตอันนี้ มีการ์ดนะเต็มเลยนะ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูกันคร่าวๆนี่ ก็เอาไปเล่นกับพวกเกมมานะ แล้วก็จะมีนี่อารมณ์เกมเศรษฐี เงินกระดาษครับ อันนี้ ห้า เหรียญเนี่ยเอาไว้เล่นกับรูเล็ตมี สิบ เหรียญ มี ห้าสิบ เหรียญ แล้วก็มีสีเหลือง หนึ่งร้อย เหรียญ น่าจะเอาไว้เล่นเกม Simon Says นั่นเองนะเหมือนให้ทายกันอันนี้ nose จมูก eye hair ผม แล้วเหมือนต้องเลื่อนจุดไปตรงอะไรอย่างเงี้ยมั้งเออแล้วก็เปิดตามการ์ดแล้วเลื่อนจุดไปแล้วก็ให้ทายกันเป็นอวัยวะตามร่างกายนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดเซตนี้ น่าจะเล่นกับ Haunted House นะครับ บ้านผีสิงนี่เลย Secret Message Skeleton อ่านะแล้วก็เหมือนมีแต้มมีอะไรอย่างเงี้ยเออความจริงมันดูสนุกนะ เพราะว่าแบบว่ามันแบบบังคับที่จอด้วย แล้วก็มีการ์ดพวกนี้เล่นด้วยเออแล้วก็มีการ์ดเซตนี้เอาไว้เล่นเกม state นะครับ นี่เลยมิชิแกนเนี่ยเขาบอกว่า you will win a course in dancing if you know Michigan capital is เหมือนมีการถามแล้วก็ตอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าให้เลื่อนไปมั้งให้ตรงแผนที่อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยมีแมสซาชูเซตส์เท็กซัสเท็กซัสเออแล้วก็มีการ์ดชุดนี้น่าสนใจเอาไว้เล่นเกมฟุตบอลนะเอออันนี้บอกให้วิ่ง run play เออแล้วก็มีแต้มอยู่ตรงนี้เนี่ยสิบแต้มห้าแต้มหรือว่าเป็นน่าจะเป็นยาร์ดป่ะเออขยับไปได้ยาร์ดเยอะอะไรเงี้ยนี่ไงมีส่งเออแปลกดี อยากเล่นเหมือนกันนะนะ แต่ก็คงลำบากละเออ ว่าจะต้องต่อยังไง แล้วเขามีอะไรอ๋อมีลูกเต๋ามาให้อีกสองลูก อันนี้ก็น่าจะ toy เล่นเกมรูเล็ตเหรอ ใช่ป่ะไม่รู้ เออรูเล็ตมันน่าจะเป็นหมุนๆในตัวกลมๆยิ่งๆ ไม่รู้เหมือนกันเอาไว้ทำอะไร น่าจะเล่นหลายเกมมั้งเอออารมณ์มันเหมือนบอร์ดเกมอย่างที่บอกเลยต้องมีลูกเต๋าคราวนี้ครับมาดูตัวเครื่องกัน นี่คือสายไฟ ห้าสิบ กว่าปี อื้อหือกลิ่นเก่าใช้ได้ หัวแจ็ค หัวแจ็ค มันเรียกว่าหัวอะไรอะโอ้โหเป็นแจ็คแบบโบราณมากอันนี้ นี่เลยสองหัวรูเล็กๆเสียบ ห้าสิบสาม ปี อืม และก็เครื่องครับฟึม Magnavox Odyssey อ๋อ นี่มันมีตลับเกมนะ เครื่องเกมก็จะต้องมีตลับเกมครับ นี่คือตลับเกมนะ แรกของโลก <laughs> Cartridge หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีให้แค่ หก แสดงว่าเหมือนอันนึงอาจจะเล่นได้ สองเกมปะไม่แน่ใจนะ นี่เลยครับ เป็นแผ่นเสียบแบบนี้โปรแกรมโค้ดเคิร์ดเขียนอยู่อย่างนี้ อารมณ์เหมือนหวีนะ เออ ไม่ได้มีหน้าตรงหน้าตาเป็นรูปเกมมาเลย นี่ แล้วก็มี Antenna Game Switch นะ Odyssey ยังมีกล่องมาอยู่เลย โอ้ นี่แหละความเก่าของเมื่อก่อน เป็นเขาเรียกว่าเกม cord เกมสวิตช์อย่างนี้เหรอ Connect to วี เอช เอฟ นี่คู่นี้ไม่ใช่ อาร์ เอฟ ด้วยนะ วี เอช เอฟ รุ่นแรกเมื่อก่อนทีวีมันเป็นแบบนี้ แล้วก็เลื่อนสวิตช์เนี่ย เป็นเกม แล้วก็สวิตช์ไปดูทีวีอะไรประมาณนี้ สามร้อย โวลต์เหรอ ไฟ เจ็ดสิบห้า ไม่กล้าต่อ <laughs> มีอะไรอีกหนึ่งกล่องอันนี้ external power adapter ครับฮู้มันคือแบบวัตถุโบราณอะใช้ต้องใช้คำนี้นะนี่เลยเป็นอะแดปเตอร์แล้วก็เนี่ยสุดอะไฟที่อเมริกามันจะเท่าไหร่อ่ะ อันนี้มัน input หนึ่งร้อยสิบเจ็ด โวลต์ หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยแล้วก็เป็นอะแดปเตอร์ของ Magnavox ด้วยนะ ตัวเล็กนิดเดียวเองอ่ะ เออ ยกออกมาก่อน นี่ เครื่องจะเป็นสีขาวตัดสีดำวันนี้ฝุ่นเยอะเดี๋ยวจะเช็ดนะทีนึงนะ เครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มาตรฐานเหมือนเกมทั่วไปนะ ทรงแบบว่าดีไซน์แบบเหลี่ยมแบบบล็อกมาเลยนะฟึบฟึบฟึบเปิดอะไรยังไงได้ไหมไม่ได้นะ มันจะมีตรงนี้ให้เสียบตลับเกมอยู่ข้างหน้านี้อุ๊ฟอะไรประมาณนี้ แล้วก็มี external power ก็คือเสียบตรงนี้ adapter plug มีรูเดียวเลย แล้วไงต่อ เกม cord รูนี้ ให้เสียบเกม cord อ๋อ นี่คือเกม cord แล้วไปเสียบต่อกับอะไรอะกล่องไหนไม่รู้ มีปรับ center ตรงนี้หมุนให้ตัวจุดมันกลับไป center recenter แล้วก็ speed ความเร็วนะครับ แล้วก็นี่เลยที่เสียบจอย player หนึ่ง player สอง เป็น pin สาม สี่ สิบสอง pin แล้วก็มีตัวนี้ เอ ซี ซี ก็น่าจะเป็นอะแดปเตอร์อีกอันหนึ่งนะ ด้านหลังครับผมนี่ cover by one มี patent pending เรียบร้อย made in ยู เอส เอ นี่ฮู้และก็ตัว controller ครับผม นี่คือ Joy Controller เกมจอยแรกของโลก <laughs> นะสายยังหนา นี่ไงรู สิบสอง pin มี English horizontal vertical อืม นะ ข้างหน้าบอกแค่นี้เลย เหมือนเนี่ยหมุนก็คือ horizontal ฟืบ vertical ขึ้นลงนะซ้ายขวาขึ้นลง แล้วก็มีกด reset แค่นี้เอง เวลาเหมือนเราบังคับเล่นก็แบบวืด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 อะไรแค่นี้ ไม่มี A B นะ ยังขึ้นลงเฉยๆ นะ เหมือนกันเลยนะครับ ทั้งสองจอย นี่ <laughs> มาดูกันชัดๆ อีกทีหนึ่งใกล้ๆครับ นี่เลยนะกับ MAGNAVOX ODYSSEY นะถ้าเกิดตั้งอยู่อย่างนี้สมัยนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเกมอ่ะ เออ นะ แล้วก็ลองเสียบสาย controller เข้าไปเล่นดู อ่าจอย controller ทั้งสองอัน นะ แต่ความคลาสสิกคือมันเท่ไง นะ ตลับเกม การ์ดเกิร์ดอุปกรณ์ ได้คู่มงคู่มือมาแผ่นติดจอทีวี นะครับ แผ่นบอร์ดต่างๆ นะ ใบรับประกัน ใบเช็ค คิว ซี นะว้าวแล้ว แต่คราวนี้มันจะต้องไปโชว์ในตู้สวยๆอ่ะ จะโชว์ครบๆ นี่โคตรกินที่เลยเหมือนกันนะ อืม ไว้ค่อยหาวิธีเอา ก็ประมาณนี้เลยครับกับ MAGNAVOX ODYSSEY เครื่องเกมเครื่องแรกของโลกนะครับ ใครที่อยากหาเก็บสะสมนะ eBay นะที่เดียวเลยนะ ยังมีอยู่หลายเครื่องอยู่เหมือนกัน ก็ลองดูตามสภาพนะหลายๆ คนชอบถามว่าสั่งยังไงบน eBay เช็คนะ มันจะมีเปอร์เซ็นต์ positive เนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย ชัวร์แน่นอนคนขาย แต่ก็ต้องเช็คอีกคอมมงคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ดูรูปสินค้าว่ามีจริงไหม และส่วนใหญ่เขาจะ base อยู่ที่อเมริกา ก็จะต้องจ่ายชิปปิ้งนะ ส่งกลับมาที่ไทยนะผสมภาษีอีกนะครับ ก็ต้องเตรียมใจเอาไว้ แต่ก็นะเลือกดีๆ ก็ตอนนี้เอามาเก็บไว้เผื่ออนาคตมีโอกาสนะ ได้เปิดนะครับ ten cave Cafe นะก็จะได้เอามาโชว์ให้ทุกคนให้น้องๆ ได้เห็นกันในรุ่นต่อๆไปว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะไอ้เครื่องเกมเครื่องแรกของโลกแต่ถ้าใครชอบนะของแปลกๆของ rare ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมีมาให้ดูอีกเพียบเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาด แล้วเจอกันครับทุกคนไปละ peace.